เอ้า พี่น้อง เออ ก็มันหลิ่วตา
เวลามันหัวมันหยังมันไปบ่เลยตามันน่
เออ
อ๋อ
เนี่ยมันนั่น เออ แม่นอยู่
เวลามันหัว
เนี่ยนะ เห็นว่าแฮงเว้าแฮงเย็นเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ มื้อนี้คันสิว่าบ่หนาวก็หนาวเด้ มื้อนี้เย็นเนาะ
ตาเค เดี๋ยวบ่ได้เคแต่มึงดอกนะ เอ้า
โอ้
เคแม่นเบิดประเทศนั่นแหละ ไป
มันนั่นเขาเรียกว่ามันเป็นตาอีหยังก่อน อีหยังบุ อัน FC ว่าอยู่ ข้อยลืมชื่อ
เต้เอา นำมาพี้ ทางพี้
สบายดีพี่น้อง ยับไปแม่ ดึงเก้าอี้ลูกยับไปนะ มันสิจั่งสิงามกล้องบ่ได้ มาเด้อ น้องเมฆ น้องม่นนะ มาเด้อ
ไฟก็เต็มเตาเด้
ไอ้หยัง
เอ้า
ไฟมันอุ่น ขี้ฝุ่นโยนทางพี่น้องเอ้ย เขาบ่อยากผ่าน อันบ่ใส่หมวกกันน็อกอะ มันลมแล้วขี้ฝุ่นนำข้างถนนมันปลิวออกมาบัดนี้ รถ 10 ล้อสวนมาเนี่ย ป๊า วานพายุฝุ่น ผู้ใดบ่ใส่แนวบังตา ขี่มอไซค์บ่ได้เลยอยู่ลาวเนี่ย หน้าลมแบบนี้นะ
ฝุ่นเขาเย็นถึงเหนียวเหนียวเนาะ
ผู้เพิ่นขี่ 10 ล้อ ขี่รถใหญ่ก็ไคอยู่แล้ว เอาเนี่ย กินบ่ลูกอะ โอ้ย ใบอันนี้นี่มันมักคักมันเนาะ ใบขี้เหล้านี่
กระเด็ดเยอะ กระเด็ดมันขึ้นงามแล้วกระเด็ด ขึ้นงามแล้วกระเด็ด
บ่ต้องปรุงเลย โอ้ย ข้าวเปลือกน้ำงัวเลยพี่น้อง น้ำต้มงัว แล้วต้มกระดูกงัวแซ่บอีหลี ก็เอิ้นเอานะ เพราะว่าก็ยังซี้นงัว ซี้นหมูมีหมด
80 บาท
สองถุงนี่ 80 พัน เอา คือเท่าแล้ว
คุณได้เติบแล้ว
โอ้ยเนาะ
อันนี้เอา นี่เอา มากินข้าวนี่
แม่มันเครียดเนี่ย
จ้ะ บ่ฮู้นำ
เครื่องปรุงก็มีจ้ะ เอาไปกินเนี่ย มันแซ่บแล้ว
ไก่ทอดบ่มานา มานาอยากกินไก่ทอดบ่
อื้อหือ อันนี้แคบหมูกรอบ โอ้ เพิ่นหยังก่อน แคบหมู หลานก็คือบ่กินนำบ่ น้องเมย์ มันคือบ่อยากกินเยอะ มันกินข้าวอยู่มัน
เนาะ
โอ้ย เกือบหายถ่านนี่เป็นอะไรวะ
การลุงเพิ่นชุดนี้ยังเป็นอย่างนั้นบ่กล้า น้องท่องก็ว่าแต่ว่าถ่านมันเป็นขี้เถ้าไว้
บ่กล้าเด้อ ไม้เขาเวิ้น
แม่นอยู่
เป็นขี้เถ้าเนาะ
ข่อยอันเอาอันจ้างมาโต้นี่นะ ลูกเขาอยู่เฮือนนี่แหละ
ต้องกินกะเพรา กินน้ำมันอิ่มอ่ะ พักแตกเขาดอกเขาเดียว
กินไม่เห็นนะ
เอากินซะก่อน กิน กินนะ เอาจานให้ ไปแล้วหน่อยหนู
เก็บมาแล้ว เก็บมา มันเอาไปอีกรอบนึง
กินอันนี้ก็อร่อย กินนี่แซ่บๆ นะ
มา
อ๋อ ตายท้องอะ มันกินของแบบนี้คือมีแฮง แฮงของงามๆ เลย
ไปเข้านั่งที่โค้งใช่ไหม
ยาตัวนี้แฮงอีหลีเลย
กินอยู่ดอก
ยาอยู่ลาว
มันเป็นอะไร
มันปั่นป่วนท้อง มันกัดท้อง มุนมาเลย
เจ้ากินบักสองบ่
โอ้ ต้อง 3 เดือนกินเด้อ มันแฮง ลำไส้เสียเลยเนาะ
มันเป็นยาสมุนไพร
เป็นเมียพี่น้องเอ้ย มันอ่อนได้ข่อยเนาะ มันแฮงครับ มันแฮงกว่าเบนด้า 500 สามเท่า
พยาธิตายไปเลยเหรอ มันขื่น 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 มันขมนะเดี๋ยวบุ
มันบ่แม่นว่าตายซื่อๆ มันมุนเลย แฮงคัก จักเพิ่นเฮ็ดผสมอิหยังมา ผู้เฮ็ดก็สุดยอดเลย
ให้มันเฮ็ดลิ้นยาวลูก
เห็นนั่น เห็นปลาแขกเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำปลาแขกว่า
แม่เฒ่ามันป้า แม่เฒ่าแขก
ผมไม่เฒ่าเนาะ ลืม โอ้ ต้องซื้ออันผ้าพันคอมาให้แล้วพี่น้อง ยามสิกินน่ะพันคอลงมันจะบ่มีเปื้อนเสื้อ
ผ้ากันเปื้อน
เออ
กิน เบิ่ง
เออ เดี๋ยวนั่นคือ เออ ของแท้เลยบัดนี้ กินลงไปบัด เออ เอาไปล้างเอาบัด
กินมัน
ยามนี้ตะกี้ก็มีแต่หาห่อแจ่วไปกินบักม่วงน้อยเนาะ ยามนี้เนาะ บักม่วงป่านะ อยู่โคกอยู่ไฮ่ หาไม้ไปวี่เอาบัดนี้ กินแล้วเจ็บท้องก็ห้องน้ำใครห้องน้ำมัน
เบิ่ง เบิ่ง มาสิเฮ็ดให้ โอ้ย
อิ่มแล้วข้อยก็ได้
นี่ไม่ เวลากิน กินแบบนี้ มึงแม่จะสอน นี่ นี่กินอย่างนี้ อ้าปาก
แม่นสิยกขึ้นทั้งฟ้า
แม่น
นี่เบิ่งพ่อเฮ็ดนี่ นี่เฮ็ดซ้ำนี่กับพ่อนี่ เดี๋ยวเบิ่ง
กิน ไม่ต้องอ้าปาก มันจะไปอ้าปากกินมันนะ เออ ใช่ เคี้ยวก่อน เวลากินน่ะเคี้ยว
ทุนนาสาวจะได้หยังมาอีกบัด
ไก่ทอด
แหม พี่น้อง ไก่ทอดอ่ะ
เอาตัวใด
เอาเมฆมาวันนี้ด้วย มาปิดคลิปให้ลุงแหน่ คนรอ เอามื้อนี้เพิ่นแปลกว่าเพิ่นก็บ่วนลุงแบบ เติมแม่เพิ่นป้อนข้าว
มันสิกินผีสังบ่ มันยังบ่ได้กินหยัง มันดื้ออยู่นี่
แต่เก่ามันก็ยังอ่ะ
แล่นหน้าแล่นหลังนี่
ขึ้นที่ข่อยกินนั่นกินนี่เลย นี่มันบ่สนแนวกินเลย
มันกินเต็มโต๊ะบัดนี้ เอ้า กิน
เอามันกินเส้นยากไร ให้แม่เจ้า ให้แม่เจ้ากินเส้นแล้วเจ้ากินนี่แม่ เอาให้ลูกกินนี่ละ
มันฮ้อน
โอ้ บอก
เดี๋ยวมันเย็นก็กิน ใครจะไปกิน ข่อยบ่ได้อยากไก่ทอดไก่แท้
เดี๋ยวแล้ว รอข่อยเห็นมันกินเส้นมันกินยาก มันเนียนโพด มันเห็นเป็นหยัง
มันอยากกินก็ให้มันกินนั้น แม่นก็สร้าง ธรรมชาติของเด็กน้อย
หรือว่าอยากให้แม่ป้อนบ่
ผู้ใหญ่บ่เข้าใจเด็กน้อยก็เรื่องของหัวมัน มันเรื่องของมัน
เอามันซีกให้เพิ่นนั่น เห็นอยากกินไก่ซีกให้หลานเนี่ย มันฮ้อนเด้อเด้อ เออ ไปเอง กินคือบ่กินทางซี้น คือบ่กินทางกระดูกมัน
มันกินแต่หาง กินแต่หาง กินแต่อันมัน
เออ โอ้ มัก
ฮ้อนกระดอกมันน่ะเอ้ย
แต่ว่าแข้วดีดีเลย น้องเมย์แข้วงาม
เป่าก่อนเด้อ
แข้วขาว
เป่า มันฮ้อน
แข้วเต็มปากเลย
เป่าก่อนลูก
กินเอามาว่างให้ลุงกินต่อบ่
เลือกไก่
เอ้า พี่น้องก็อิ่มแล้วบัดนี้ ให้เด็กน้อยกินเด้อพี่น้องบัดทีนี้
มันไก่ทอด
นี่น่าเสียดายเลยว่ะ มันจะกินเด่นดอนเนาะ พี่น้อง
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน เออ โอ้ ตาย
เย็นกันนะกิน